ครับ ก็สวัสดีนะครับ อยู่กับรายการ Hiroshi Exotic บวยค่ากันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้เราจะมาจัด อ่า กล่องให้ เจ้างูก้นขบ ตัวใหม่ของผมกันนะ ก็ ตัวที่แล้วมัน กินดื้อด้านไปหน่อยนะครับ ก็ มาจะอวดโฉมกันดีกว่า นี่ตัวใหญ่พอๆกับ รอบที่แล้วเลยนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าสีจะสดกว่า แล้วก็อ้วนกว่า นะ อือหือ อวดโฉม อวดโฉม อ่า ก็เราจะพักน้องไว้ก่อนนะครับ ก็ วันนี้นะครับ สิ่งที่ผมเลือกจะเอามารองพื้นก็คือก้อนหินนะครับ แต่ว่า เราก็ต้องดูนะ ว่า ก้อนหินที่ เราเอามาเนี่ย มันจะหลุดเข้าไปในปากงูได้หรือเปล่า นี่ผมคัดมาแล้วนะ ก็น่าจะไม่หลุดเข้าปากงูนะครับผม แต่ว่าถ้าเล็กมันจะมีไซส์เล็กกว่านี้ มันจะมีแบบเล็กกว่านี้อีก อันนี้ต้องระวัง ครับผม ที่ผม อ่า เลือกใช้ก้อนหินเพราะมันเห็นว่ามันสวยดีนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ ก็ตอนนี้เราก็เอาก้อนหินมา เป็นรองพื้นแล้วเรียบร้อย อันนี้ผมจัดตาม อ่า ที่ผมเห็นในกลุ่ม Facebook ของพี่คนหนึ่งนะครับ ผมจำชื่อพี่เขาไม่ได้ ที่เขาจัดแล้วมันรู้สึกว่ามันได้ผลนะครับ กับการที่ฝึกให้งูกินนะครับ เอ่อ รู้สึกว่ามันจะกินแบบ เป็นงูป่านะ แต่ว่ากิน กินแช่ได้นะ กินแช่แบบกินพวกซากได้ กินเศษเนื้อได้อะไรอย่างเงี้ยครับผม ผมเห็นในกลุ่มมาก็รู้สึกว่า โอ้ ถ้าจัดตามนี้น่าจะได้ ก็ผมก็จัดตามแล้วก็รู้สึกว่าได้จริงนะครับผมก็ต่อไปก็เราจะใส่ถ้วยน้ำ ถ้วยน้ำต้อง มีขนาดใหญ่พอนะครับผมที่งูจะ เข้าไป นอนได้ เพราะว่างูพวกนี้มันชอบแช่น้ำครับ มันอยู่ในน้ำเลยแหละ แต่มันก็อยู่ตามโคลนบ้างบางครั้งมันก็ไม่ได้อยู่ในน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อไปก็ก้อนหินนะครับ เพื่อให้เขาได้แบบว่า มันจะเหมือนขอนนะ เพื่อให้เขาแบบว่า ขึ้นมา บางทีเขาก็ขึ้นมานอนนะครับ ใส่ลงไปเลย แล้วไม่ต้องกลัวชื้นนะครับ ว่างูพวกนี้มันชอบชื้นอยู่แล้วนะครับ ก็ต่อไป ก็จะใส่น้องงูเราลงไปนะครับ เขาก็อาจจะไม่ค่อยเลื้อยนะ เพราะว่ามันไม่ใช่เวลาของเขานะครับ อ่า ลงไปเลย ก็บางคนก็อาจจะจัด เป็นน้ำเลย หรือบางคนก็อาจจะจัด เป็น ขุยมะพร้าว หรือบางคนก็อาจจะจัดเป็นแล้วแต่ครับ งูเนาะ everything นะครับผม ถ้าเราจะจัดแล้วแต่เราชอบนะ ผมชอบแบบนี้ ผมว่ามันดูสวยแล้วก็ เออมันไม่ต้องทำความสะอาดมากเหมือน ขุยมะพร้าวนะ เพราะขุยมะพร้าวมันรู้สึกว่า มันเปียกน้ำแล้วมันจะเปื้อนเปื้อนไปหมดเลยครับ เวลาเราจับงู งูก็เปื้อน ตัวเราก็เปื้อนนะครับ เปื้อนถ้วยน้ำอีกนะ ต้องมาเปลี่ยนกันหลายรอบ แต่ว่าถ้าอย่างนี้ผมว่ามันก็โอเค เราก็ต้องมาดูว่าไอ้ก้อนหินเนี่ยมันจะเข้าปากงูได้หรือเปล่า เราก็ต้องระวังแต่ งูก้นขบปากมันเล็กครับผมว่านะ ก็ไม่น่าจะเข้าครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็มาจัด กล่องสนุกสนุกให้ดูแค่นั้นเองนะครับ ก็คลิปหน้าจะเป็นงูอะไรหรือว่าจะทำอะไรนะครับ ก็ติดตามรับชมได้นะครับ อย่าลืมไปกดไลค์แฟนเพจแล้วก็ อ่าถ้าใครอยาก เข้าร่วมกลุ่มนะครับ คนรักงูป้องทองก็ อย่าลืมนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมรับเองครับ ผมเป็นแอดมินอยู่นะครับ ก็วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม